ตลาดดูไม่น่า ความเชื่อและก็ความศรัทธานะครับก็อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานนะครับวันนี้เสือหลงตลาดนะครับจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักวัดหุบบอนนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับที่โด่งดังที่สุดนะครับ1ใน5ของเมืองไทยก็คือการเจิมมือนั่นเองนะครับ
วัดเนี่ยติด1 ใน 5คือการเจิมมือด้วยจินดามณีใหญ่พระสังเรียกทรัพย์เป็นวิชาที่ได้ประสิทธิ์ประสาทจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยวัดเป็นวัดที่ไม่ใหญ่ แต่ได้พัฒนามาก็โดยอาศัยทรัพย์ จากลูกหลาน ที่มาทำบุญเอาไว้ก็ได้พัฒนาวัด ให้ เห็นเป็น ที่ลื่นลมให้ มาแล้วมีความสุขโดยเฉพาะที่วัดนั้นได้สร้าง พญานาคไว้ทั้งหมด5ตนปู่อนันตนาคราชปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา แล้วก็กำลังอีก2ตนเมื่อเสร็จแล้วก็จะ มีพิธีใหญ่ในการบวงสรวงอีกครั้งหนึ่ง
วัดหุบบอนตั้งอยู่ที่ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีรายล้อมไปด้วยภูเขานะครับบรรยากาศร่มรื่นที่วัดหุบบอนนะครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเนี่ย โดยเฉพาะบารมีหลวงปู่ซุงสำเร็จเนี่ย เป็น บารมีหลวงปู่ปฐมเจ้าวาดที่หลวงพ่ออธิษฐานใช้บุญบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อสร้างวัดมา5 ปี 8 เดือนในปัจจุบันขณะนี้ญาติโยมที่มาที่เนี่ย ก็มาอธิษฐานขอต่อๆกัน บางท่านที่กลับไปแล้วก็ได้สมความปรารถนา
หลวงปู่ซุงนี่คือเป็นเจ้าวาด
ใช่ดั้งเดิมที่ก่อตั้งสร้างวัดขึ้นมา
คน เก่า
อาจารย์โปรดมาเนี่ย ก็มาสร้างเนี่ย5 ปี 6 ปีเนี่ยดูเนี่ยความเจริญเปลี่ยนแปลงโบสถ์ก็ทำใหม่นะ ที่ผมเลยก็มาช่วยกันนี่พอช่วยกันไม่ได้คิดตังค์กันเลยนะช่วยมา4 ปีนะ
ถ้าเจิมรถเนี่ยต้องนัดล่วงหน้าไหมครับ
ถ้านัดได้ก็ดี
นัดเบอร์โทรอยู่ที่เพจ
ถ้าเกิด ในเพจเลยนะ
เรารักวัดหุบบอนใช่ไหม
ใช่ใช่เจิมรถเจิมอะไรมาได้เลย
ภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็น บรรยากาศที่วัดหุบบอนนั่นเองนะครับก็เป็นวัดที่มีบรรยากาศร่มรื่นและวัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในหุบเขาสำหรับวันนี้นะครับเสือหลงตลาดจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทัวร์รอบๆวัดนะครับว่าจะมีจุดไหนน่าสนใจนะครับ
เยี่ยมจักเอิญอันเชิญเทวดาขอบแล้วว่ามารวม สโมสร ยอมือตั้งวันทนังไหววอนสุนทรพจนา ที เนาอยู่อย่างแดนใดในโลกาฝากฟ้าจงดัน
นี่ได้พยันอ๋อ ได้พยันอ๋อเป็นนกยูงเสียงทองเรียกทรัพย์มาจากที่ไหนครับพี่
มาจากระยองครับ
มาจากระยอง ทำโรงทานเหรอครับ ฟรี
ฟรีค่ะหยิบได้เลย
หยิบได้เลยใช่ไหมน้ำเปล่า
เสด็จลง มา
นี่จะเป็นด้านในถ้ำนะครับคุณผู้ชม เป็นถ้ำเงินถ้ำทองถ้ำเพชรถ้ำพลอยสาธุ บารมีหลวงพ่อครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของการ เดินเที่ยวเดินชมนะครับแล้วก็ไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่วัดหุบบอนนะครับ คุณผู้ชมนะครับที่ดูอยู่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยกันแล้วกันนะครับการถ่ายทำในแต่ละสถานที่นะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ดูอยู่นะครับ อยากจะแนะนำอะไรในช่องของเรานะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้เสือลงตลาดก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ